นี่คือเป๊ปซี่ใส่เกลือใส่ชีสใส่ออริกาโน่ผมจะโชว์กินครับ
เอาเพิ่มเติม
ไอพอแล้ว คนนะไม่ใช่ลุงโอ
มึงจะสร้าง Powerpuff Girl หรือไงวะ
กลัวไม่รู้ว่าไม่ได้ใส่
น้ำตาลเครื่องเทศแต่ว่าของกุ๊กกิ๊กครับ
มือ ให้รู้ว่าใส่จริง
หนึ่งสองสาม
ใส่จริงและดูจริงครับดูแล้วโอ้ยโอ้ยเข้าเข้าเข้าดีเข้าเข้าร้อนแล้ว ขอหน้าขอหน้า
เจ็ด
มึงดู
เขาเนี่ยอ่า กูนี่เจ็ด
หน้าแม่งดูดหรือว่าเป่าแซกวะเมื่อกี้
แล้วกูเป็นญาติกับโก้มิสเตอร์แซกแมน
พักมิสเตอร์แท็กกี้
โอ้ยแล้วโอ้ขอใช่ครับรู้สึกหมวกไตมีปัญหา ปวดต่อมหมวกไตขึ้นมาทันที
หมดแล้วขวดแก้ว
ไม่ไหวละกูจะอ้วก
นึกว่า นึกว่าตอบหมวกใคร
เดี๋ยวนะ แล้วจบอยู่แค่นี้เหรอทำไมจบ
จบจบตรงเบล
ไหนวะ